ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้เฮียมีกิจกรรมดีๆจากทาง Big C นะครับผม Mega Grand Sale นะครับ บินไปแก้ชงที่ฮ่องกงนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือทาง Big C นะฮะจัดกิจกรรมนะครับกับทาง Unilever นะครับ ก็ จะ ให้นะครับผู้ที่ซื้อสินค้าในหมวดหมู่ของ Unilever นะครับใน Big C นะฮะ ก็จะได้มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะไปเที่ยวนะครับ ที่ฮ่องกง นะครับจำนวน สิบ ท่านนะฮะก็มี ห้า รางวัลรางวัลละ สอง ที่นั่งนะครับผมก็ สาม วัน สอง คืนกับ สาม วัดดังนะฮะโปรโมชั่นอยู่ที่วันที่ สี่ มกราถึงวันที่ สิบสี่ กุมภานะครับ ประกาศที่ Facebook Big C วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภานะฮะเดินทางวันที่ สาม หนึ่งถึงสาม มีนาคมนะครับ มูลค่ากว่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมพูดง่ายๆก็คือว่า ถ้าคุณไป Big C นะครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้ากลุ่ม Unilever นะครับ แล้วใช้บัตรสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว มียอดซื้อสินค้าสูงสุดนะฮะห้าอันดับแรกนะครับ ก็คือ ห้า ท่านเนี่ยอันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยก็คือแบบ ซื้อใครซื้อเยอะคนนั้นได้นะสูงสุด ห้า คนแรกในประเทศนะครับ ภายในวันที่ สี่ มกราถึงวันที่สี่ สิบสี่ กุมภานะครับ ก็จะได้รางวัลไปเลยนะครับ ผมก็พูดง่ายๆคือว่า Top Spender นะห้าท่านแรกนะครับ ที่จะซื้อสินค้ากลุ่มของ Unilever นะครับผมก็อาจจะต้อง ตอนซื้อเนี่ยอาจจะต้องบอกเขาเรียกอะไรล่ะบอกบัตรสมาชิกหมายเลขสมาชิกนะครับว่าเอ๊ะเราหมายเลขสมาชิกอะไรนะเขาจะได้สะสม จำนวนยอดซื้อสินค้าให้เราได้นะครับ ก็จะมีของ Breeze Omo นะครับ Comfort แล้วก็ Sunlight นะครับสำหรับคนที่สนใจนะหรือว่าเปิดร้านขาย ส่งขายขายปลีกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยลองไปซื้อที่ Big C นะพวกกลุ่มสินค้า Unilever นะครับเมื่อถึงทำยอดได้ถึงเนี่ยซื้อสินค้าได้ถึงเป้านะฮะเขาก็จะให้ไปเลยนะครับรางวัลไปทัวร์ฮ่องกงนะฮะสาม วันสองคืนนะครับ ก็ ฉะนั้นใครที่ทำตรงนี้อยู่นะฮะก็สามารถที่จะไปซื้อสินค้าตรงนี้ได้นะครับของหมวด Unilever นะฮะแต่สำหรับคนที่เป็นคนทั่วไปนะก็รายการนี้อาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่ามันต้องใช้ ทุนเยอะนะฮะในการซื้อสินค้าเพื่อให้ได้ยอดสูงสุดห้าคนแรกในประเทศนี้ในช่วงเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างยากนะเพราะถ้าเราซื้อใช้เองอ่ะก็ไปซื้อกับ ร้านค้าที่เขาแบบ เอ่อเป็นขาร้านค้าปลีกมาขายต่ออย่างเงี้ยยังน่าจะยากนะครับผมโอเคครับวันนี้สำหรับสำหรับใครที่ เปิดร้านค้าปลีกอยู่แล้วเงี้ยก็นี้ก็น่าสนใจนะครับผมก็ยังไงวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณทาง Big C แล้วก็ทาง Unilever นะฮะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มาให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ